สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันต่อที่ โครงสร้างข้อมูลชนิดอื่นๆ นอกจาก list กันบ้างนะครับ เนื่องจาก list เนี่ยที่เราเคยใช้กันมาแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เวลาอ้างอิงการเข้าถึงเนี่ยมันจะอ้างอิงกันด้วยตัวเลขนะครับ อย่างเช่นเราเขียนว่า a ที่ 0 แบบนี้นะครับ ความหมายของมันก็จะ ไม่ใช่ภาษามนุษย์ที่จะอ่านออกได้ง่ายนักนะครับ ว่ามันคืออะไร บางทีเราอยากจะให้มัน สื่อความหมายนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นตัวเลขนะครับ ต้องมานั่งนับเอาเองนะครับ อย่างเช่นอยากจะเก็บข้อมูลของคนเนี่ยนะครับ เป็นชื่อเป็นนามสกุลอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็เลยมีการออกแบบโครงสร้างข้อมูลชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า dict นะครับ หรือ dictionary นั่นเอง นะครับ dict ตัวนี้นะครับจะมีสายสัมพันธ์อย่างยิ่งกับข้อมูลชนิดหนึ่งที่เรียกว่า JSON นะครับ JSON ซึ่งใช้กันเยอะในการเขียนเว็บนะครับ ซึ่งเราค่อยพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับ เรามารู้จัก dict กันก่อนนะครับ ถ้าเป็น list เนี่ยเราใช้เครื่องหมายแบบนี้ในการสร้างนะครับ แต่ถ้าเป็น dict นะครับ เราจะใช้เครื่องหมายแบบนี้ในการสร้างครับ คือเครื่องหมายปีกกานั่นเองนะครับ ปีกกานะครับแบบนี้ เสร็จแล้วข้างในนะครับ dict เนี่ยจะประกอบด้วย 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเรียกว่า key นะครับ อย่างที่ 2 เรียกว่า values นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมก็จะใส่ สมมุติ name นะครับ name อันนี้เป็น key นะครับ name ชื่ออะไรนะครับ สมมุติชื่อสมชายเอาภาษาไทยเลย สมชายนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วพอจบ field แรกนะครับ key กับ value แรกนะครับ ให้ใช้คอมมาคั่นนะครับ คอมมาคั่นแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ สมมุติว่าเป็น field ที่2นะครับ เป็น surname นะครับ เป็นนามสกุลแล้วกันนะครับ ก็ใช้ colon คั่นนะครับ แล้วก็ สมชายนามสกุล ชายแท้นะครับ สมมุติเป็นแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ dict ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วมันดียังไงครับ สมมุติว่าผมปริ้นมันออกมาดู ปึ๊บ print a ออกมาดูนะครับ ลอง run ดูนะครับปึ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ในข้อมูลเนี่ยมีอยู่ 2 อย่าง ทีนี้ถ้าเกิดผมอยากจะเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่า names นะครับ เรายังคงใช้เครื่องหมายวงเล็บที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบเดียวกับการอ้างอิงใน list นะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถปกติเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ถ้าเป็น list แต่ตัวนี้สามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า key หรือตัวที่อยู่หน้า colon เนี่ยนะครับอย่าง name เนี่ยมันก็จะ return ออกมาได้นะครับปึ๊บ สมชาย แบบนี้นะครับ นี่คือความสะดวกนะครับ เพราะว่ามันสามารถอ่านแล้วรู้ว่ามันต้องการอะไรนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังเอาไปใช้กับ for loop ได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขอ คอมเมนต์อันนี้ไปก่อนนะครับ สมมุติว่าเราเขียนคล้ายๆกับใน for นะครับ เป็น for a เล็ก in a ใหญ่ แล้วให้ print a ออกมานะครับ print a เล็กออกมา มันจะ print อะไรออกมาจาก dict ตัวนี้นะครับ ถ้ามันเป็น list ธรรมดา มันก็จะ print element แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเห็นได้ว่า element 1 ตัวมันประกอบด้วยของ 2 อย่างนะครับ ข้างหน้า colon เรียกว่า key ส่วนข้างหลังเรียกว่า value หรือเป็นค่าของมันนะครับ key กับ value ถ้าเกิดเราเขียนแค่นี้นะครับ ดูซิว่ามัน print อะไรออกมานะครับปุ๊บ จะเห็นได้ว่ามัน print สิ่งที่เรียกว่า keys ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็คือ name กับ surname ซึ่งเราสามารถใช้ dot keys แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราสั่งปุ๊บ มันก็ปริ้นออกมาเหมือนเดิม เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ default ของมันนะครับ การใช้ for คือวิ่งไปที่ key นะครับ ถ้าเราอยากวิ่งไปที่ value ล่ะครับทำไงครับ ก็เปลี่ยนคำว่า key ตัวนี้นะครับผมขอ copy อันใหม่นะครับปุ๊บ เปลี่ยนคำว่า keys เป็น value แบบนี้นะครับ อันบนเนี่ยมันก็จะ print ของ key นะครับ ลองกด run ดูก่อน อันบนตัวนี้นะครับ มันก็จะ print key ออกมาปุ๊บ ส่วนอันล่างก็จะ print value ออกมาคราวนี้คำถามก็คือ แล้วถ้าอยากได้ทั้งสองอย่างล่ะทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือว่าทำได้หลายอย่าง มาดูอย่างที่ 1 ก่อนนะครับ อันนี้ผมขอคอมเมนต์ไป อย่างที่ 1 ก็คือก็ปริ้นใน A เหมือนเดิมปึ๊บแบบนี้ หลังจากนั้นแทนที่ตรงนี้จะ print A เล็ก ให้เรา print A ใหญ่ แล้วเปิดวงเล็บแบบนี้เพื่อเรียก key ที่ A เล็กนะครับ ดูดีๆนะครับ print A ใหญ่ key ที่ A เล็ก พอเรา print ออกมาตรงนี้มันจะได้อะไรครับ มันจะได้ value เห็นไหมครับ มันจะได้ value นะ แล้วเราอยากจะได้ key ออกมาด้วย ก็ print A เล็ก comma ไว้อย่างนี้ปึ๊บ มันก็จะ print ทั้งสองอย่างออกมาพร้อมๆกัน ก็คือ name สมชาย surname ชายแท้แบบนี้นะครับ นี่คือวิธีที่1นะครับอ่ะมีอีกไหมนะครับ มีอีกไหมอ่ะสมมุติว่าผมคอมเมนต์นี้ไปก่อนปึ๊บ ลองดูอันถัดไปครับ for a นะครับ ทีนี้มันมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ชื่อ k แล้วกันนะครับ แทน key แล้วก็ v แทน value แล้วกันนะครับ ใน a แต่ว่า a ตรงนี้ dot items นะครับมีการ dot item ตอนแรกเรามี dot key ใช่ไหมครับ ก็คือเอาข้างหน้า colon นะ dot values ก็คือเอาข้างหลัง colon ถ้า dot items จะได้อะไรนะครับลอง print ออกมาดูครับ คราวนี้ print k, v ปึ๊บ แล้วก็รัน ก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ก็จะเหมือนกับแบบนี้เลย 2 อย่างนี้เหมือนกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะนิยมแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันเขียน for สั้นกว่านะครับ อันนี้มันเขียน for ยาวกว่า แต่ว่าก็ได้ผลเหมือนกันนะคราวนี้ถ้าเราอยากจะกำหนดค่าหรือว่าแก้ไขค่าต่างๆอย่างเงี้ยทำได้อย่างไรนะครับ สมมติผมแทรกโค้ดตัวนี้นะครับ A นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราอ้างอิงมันโดยการใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม วงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ name เดิมมันชื่อสมชายใช่ไหมครับ เดิมชื่อสมชาย สมมติผมเปิดลูปนี้ขึ้นมาด้วยปึ๊บ เปิดลูปนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อว่าให้ปริ้นค่าก่อนที่จะเปลี่ยนค่านะครับ และตรงนี้ก็ทำการเปลี่ยนค่าแล้วปริ้นมันออกมาอีกทีหนึ่ง สมมติว่าผมเปลี่ยนนะครับ จากสมชายเป็นสมศักดิ์แล้วกันครับ สมศักดิ์ปึ๊บ นะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนค่า อ่ะ ลองรันดูก่อน เห็นไหมครับ เดิมเนี่ย ข้อมูลก่อนจะเปลี่ยนเป็นสมศักดิ์ก็จะเป็นสมชายชายแท้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นสมศักดิ์นะครับ ที่ name มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนที่ surname ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ field นี้เข้าไป surname ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ อาจจะเป็นนามสกุลศักดาก็ได้สมมุตินะครับ แล้วเราก็รันเรียบร้อย ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ถ้าเราอยากจะเก็บข้อมูลอย่างเงี้ย สมมุติว่าเป็นข้อมูลของคนคนหนึ่งนะครับ อยากจะเก็บหลายๆคนนะครับ เราก็อาจจะเอา list มาช่วยผสมกันก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมมีตัวแปร a เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากจะสร้างอีกคนหนึ่งนะครับผมสร้างอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า b ก็ได้นะครับ สมมติว่าเป็น b เป็นคนใหม่นะครับ ชื่อว่าสมศักดิ์ชื่อเดิมเนี่ย copy มา ศักดามาปื๊ดเรียบร้อยนะครับ เราสามารถเอาไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยครับ ยัดใส่เข้าไปเป็น list ตัวหนึ่งนะครับ อาจจะชื่อว่า people people เท่ากับ a, b แบบนี้นะครับ ใน people ก็จะเก็บทั้ง a แล้วก็ b นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะวน for loop นะครับ จัดการกับตัวนี้ได้ผมขอคอมเมนต์แถวๆนี้ก่อนนะครับปึ๊บลองมาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกับตัวนี้ ขอ copy นี้ลงมานะครับ ลองมาดูกันนะครับ เนื่องจากผมอยากจะวนทีละคน ดังนั้นผมต้องวน loop ข้างนอกก่อนนะครับ อาจจะเป็น for I in people ก่อน เสร็จปุ๊บ พอเราเข้ามาหาคนละ i ตัวนี้จะสถานะ ตอนแรกเนี่ย people เป็น list พอเราวนแบบนี้ i ตัวนี้จะกลายเป็น dict ละนะครับ เมื่อมันเป็น dict แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ print ได้เลย ถ้าเรารู้ว่ามันมี field อะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมรู้ว่ามันมี field อะไรบ้าง ผมก็จะบอกเลยว่าเฮ้ย print name ออกมานะ คู่กับ surname นะครับ i surname แบบนี้นะครับลอง run ดูครับปึ๊บเมื่อเรา run ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้นมาทีละคนเลยนะครับปึ๊บเป็นชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับ โครงสร้างข้อมูลชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า dict นะครับ ที่นิยมใช้กับข้อมูลที่ต้องการความหมายของชื่อ field ต่างๆ ที่อ่านแล้วเข้าใจได้โดยมนุษย์นะครับ แล้วก็การเอาเจ้า dict มาผสมกับ list อะไรแบบนี้นะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ นอกจาก list กับ dict แล้วเนี่ย Python ก็ยังมีโครงสร้างข้อมูลอย่างอื่นอีกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เราค่อยมาดูกันในคลิปต่อไปนะครับ